มีเมตตาต่อผู้อื่น และมีความเข้าใจในธรรมชาติของชีวิตที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ทุกการกระทำของเขาล้วนสะท้อนให้เห็นถึงความเคารพในความจริง และเลือกที่จะดำเนินชีวิตอย่างมีสติ ไม่หวั่นไหวต่อความเปลี่ยนแปลงของโลกภายนอก และพร้อมที่จะเผชิญกับทุกสถานการณ์ด้วยใจที่ตั้งมั่น และเที่ยงตรงอยู่เสมอ คนที่มีสัมมาทิฏฐิจึงเป็นผู้ที่เริ่มมองเห็นความจริงของชีวิตอย่างชัดเจน และพร้อมจะเดินต่อไปในทางแห่งธรรม ด้วยความเข้าใจและความสงบจากภายใน หนึ่งในสัญญาณสำคัญที่แสดงว่าจิตใจของใครบางคนกำลังก้าวเข้าสู่กระแสแห่งโสดาบัน คือความศรัทธาอันมั่นคงในพระรัตนตรัย ศรัทธาในที่นี้ไม่ใช่เพียงการกล่าวว่าเราเป็นชาวพุทธ หรือการไปวัดทำบุญตามประเพณีเท่านั้น